สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ช่อง BestChannel นะคะ วันนี้เบสก็จะมารีวิวการฉีดยาแต่ตอนนี้เราฉีดเสร็จแล้ว
ไหนขอดูหน่อยค่ะ
เราจะมาบอกความรู้สึก อันนี้ Pfizer นะคะ
Pfizer ฝาอะไรคะ
ฮะอะไรนะคะ
Pfizer ฝาอะไรนะคะ
ฝาสีส้มค่ะ เอ้ยฝาสีเหลืองเอ้ยฝาสีส้มถูกแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือ ให้เดานะคะ ให้เดาว่าหนูร้องไห้ไหมเพราะเด็กปกติร้องไห้หนูต้องร้องไห้ไหม
เอ๊ะต้องมีน้ำตาซึมแน่ๆเลยค่ะ
หนูไม่ร้องเลย หนูไม่มีน้ำตาซึมด้วย
เดี๋ยวเขาโชว์แผลหน่อยค่ะ
นี่แผลตรงนี้นะคะแกะออกไหมคะ
โอเค แล้วตอนนี้ปวดมีอาการอะไรไหมคะ
ตอนนี้ ยังไม่มีอาการปวดหัวยังไม่มีอาการไข้ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ปวดแขน
ค่ะแล้ววิธีการเตรียมตัวก่อนไปฉีดยาทำยังไงคะ
ก็คือ เราก็ก่อนที่ไปฉีดยาตอนดึกๆนะคะ นอนเร็วมาก แล้วก็คือ ตอนที่ เราฉีดอ่ะ ก็คือหนูก็คิดว่ามันเจ็บมาก มันเจ็บ มันเจ็บ ก็คือและฉีดมามันไม่เจ็บเลย
อืม
หนูไม่ลองด้วยค่ะ
แล้วถัดจากนี้ไปออกกำลังกายหนักๆได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ ต้องออกกำลังกายขาได้อย่างเดียว ออกกำลังกายแขนไม่ได้ เดินออกมา เดินออกมาแขน <laughs> มาเลย แขนก็ คือให้เดานะคะ ป๊าป๊ากับอาม่าให้เบสไม่ใช่ป๊าป๊ากับอาม่าให้เบสนั่งบนตักหรือเปล่า ให้เรา
น่าจะ ไม่มั้งคะ
หนูนั่งคนเดียวค่ะ
อุ้ยจริงเหรอแล้วอาม่ากับป๊าป๊าอยู่ที่ไหนคะ
จริงค่ะ อาม่ากับป๊าป๊ากับอาม่าไปนั่งอยู่ป๊าป๊าเฝ้าอยู่ป๊าป๊าเฝ้า
อ๋อแต่แบบไม่ต้องเกาะแขนอะไรเลยใช่ไหมคะ
ไม่ต้องเกาะแขนเบสอะเบสอยู่นิ่งๆเบสอยู่นิ่ง
แล้วเดินออกมาก็คือแบบไม่เจ็บเลยเลยเหรอ
เดินออกมา แขนแบบว่าแขนปวดนิดนึง
แล้วตอนนี้เป็นยังไงคะหลัง
อืม
ตอนนี้เริ่มปวดแล้วค่ะ
จากที่ฉีดมา 2-3 ชั่วโมงแล้ว
กินอิ่มไหมคะกินได้ไหม
อิ่มเลย กินผัดไทยค่ะ
อุ้ยกินผัดไทยได้เลยเหรอ
อร่อยมาก
แข็งแรงดีนะคะ
แล้ว
โอเค
ก็คือ น้องๆคนไหนนะคะ ก็คือที่อายุ10 ขวบอย่าฉีดฝาสีม่วงนะคะ ฉีดไป โอ้โห ภูมิคุ้มกันแบบว่าอย่าเยอะเกินไป อาจจะรับไม่ไหว
เพราะมันเป็นสีม่วงเป็นของใครคะ
เป็นของเด็กอายุ13ค่ะ
อ๋อโอเค
ก็คือ
แล้วของหนูฝาสีอะไรคะ
ของหนูเป็นฝาสีส้มค่ะ
อะ
สวัสดีค่ะ
โอเคค่ะ